สวัสดีค่ะสำหรับวันนี้จะมาสอนทำภาพใน PowerPoint แบบง่ายๆ เพิ่มความน่าสนใจให้กับงานนำเสนอ เข้าไปในโปรแกรม PowerPoint ค่ะ ไปที่แทรกเพื่อเอารูปภาพพื้นหลัง ก็ขยายให้เต็มสไลด์ รูปภาพที่เราต้องการอยากจะให้เคลื่อนไหวนำมาใส่ค่ะ รูปรถนะคะ จากนั้นรูปรถออกนอกสไลด์เลยค่ะ สังเกตว่ารูปนี้จะมีพื้นหลังมาด้วย ไปที่รูปแบบรูปภาพแล้วก็การลบพื้นหลังออกค่ะ สังเกตว่าพื้นที่สีม่วง คือส่วนที่ลบออกเราต้องการให้รถสวนทางกัน ก็นำรถมาใส่อีกฝั่งเลยค่ะ มีเครื่องบินด้วยทำเหมือนกันเลยค่ะ ไปที่เพิ่มภาพเคลื่อนไหว ก็ไปที่เคลื่อนไหวเพิ่มเติม เลือกว่าต้องให้รถไปในทิศทางไหน สังเกตว่าจะมีจุดสีแดง ให้เลือกให้สุดสไลด์เลยค่ะ จะไปที่เอฟเฟกต์เคลื่อนไหวเอฟเฟกต์ให้กดปิดให้หมด การกำหนดเวลาให้เลือกก่อนพร้อมหน้านี้ เลือก5 วินาที แล้วก็จนสไลด์ถัดไปจะเห็นว่ามีรถเคลื่อนไหว จากนั้นรถอีกคันกับเครื่องบินก็ทำเหมือนกันเลยค่ะ จากนั้นกดเล่นดูจะเห็นว่าภาพเคลื่อนไหวค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ